โอ้มันโต
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เอา
ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงหมูกระทะนะนี่นะ FC โอ้
อันนั้น
นี่นะคะโอ้เต็มเลยนะนี่ นี่นะคะ หมูกระทะ กี่ชุดจ้าเสือทั้งหมดนี่ผู้ไปซื้อ
ทั้งหมดงบ 2,000 หมดเกลี้ยง
2,000 หมดเกลี้ยงเลย
น่าจะ ทั้งหมด8 กิโล
8 กิโลโอ้
8 กิโล
ป้าในบ้านวุ้นเส้นป้าในบ้านหมดหรือยังคะ วุ้นเส้น
ไฟก็กำลังดังแล้วตอนนี้ ดังไฟ
อย่างแรกเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร เสือพาไปนะฮะคุณผู้ชม
ไม่หนูเซ็นชื่อแม่ให้
โอนเท่าไหร่นะ250
ใช่
ก็ให้พี่แอนหยอดให้
ใช่
50
มันจะไม่ดีแต่หน้า
แม่ก็จะหยอดของแม่50บอก
ใช่ จะเอาเงินไหม500นี่
ใส่ถุงด้านนี้
ดูใส่เสื้อคู่กัน วันนี้วันที่เท่าไหร่
อาบน้ำหนาว
ก็พรุ่งนี้เราจะรวยไง อย่าลืมสิ
193
จะรวยใช่ไหม
เราอย่าลืมวัน
ไอ้มืดจุด193
จริงบ่
จุดอะไร
จุดตอนก่อนไป
ก่อนเดินทางเหรอ
ใช่
อ้าวนะฮะเดี๋ยวเอาบอก FC อีกครั้งหนึ่งนะ
ทูบยังอยู่ ไปส่องได้
ทูบ ที่บ่าวเมื่อจุดก่อนเดินทางนะฮะ
ครับผม
ขอพรหลวงปู่ก่อนเดินทางไป สระบุรีเนาะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ออกเดินทางคืนนี้
ที่ย่าโทรตาม
193นะฮะเลข193นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ติดหรือเปล่า
รับรองได้เนาะนะครับมันมีอะไรที่ มันเซอร์ไพรส์นะฮะ ที่เราคาดไม่ถึงเนาะนะครับ
หลายเหตุการณ์เลย
ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปแล้วมันคลิกลงตัวพอดีนะฮะ193นะครับเลขที่
อันนี้สูตรอะไรฮะ
นะฮะ
อันนี้สูตรอะไรจ้าเสือ
อันนี้น้ำจิ้มสูตรเสือพาไป
สูตรเสือพาไป
ใครกินก็ต้องติดใจใครกินก็ต้องหลงไหล
โอ้ต้องหลงไหล เอา นี่นะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง
อ้าว ผักชี
ทั้ง วังปูเลยใครที่อยู่
เรามีน้ำจิ้มที่เราทำเอง
เสือเคยเป็นเชฟเก่าใช่ไหม
สูตรของเราเอง
เคยเป็นเชฟเก่าใช่ไหม
เคยทำงานอยู่ในโรงแรมแล้ว
โอ้
เคยทำรายการทีวีเกี่ยวกับ รายการอาหารนะ
เหรอโอ้โหเปิดเผยแล้วเปิดเผยแล้ว
คล่อง
มีหน้าคล่องเลย
จะได้เตาไฟได้แล้วจะได้ตั้ง
กินมันนี้ไหม อะไรนะแม่พูดใหม่สิ
มาไล่ถ้วยชามให้หน่อย
พูดใหม่ พูดใหม่ เมื่อกี้เพื่อนไม่ได้ยินไหม
เร็วๆเดี๋ยวไฟได้แล้วจะแกะหมูหนึ่งถ้วยชามไม่มีใส่กินเลย
อืม
มาค่ะ ใครมีทอน
วาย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 
อะไรวะเนี่ย
ขอไปโอนได้ไหมคะ
ไม่มีเงินไม่มีทอนเลย
โอนได้ไหมคะ โอนได้ไหม
เอาบ้า
เอ้า
โอนอีกแล้วเหรอ
โอนได้ไหมขอโอนได้ไหมคะ
เร็วเกินไป
อ๋อมันมีตกใจเราทุบกระเทียมไปก่อน
อืม
บัวหายบัวใช้หมด
อันนี้ โอนให้
โอนมาทอนแอน
เขา โอนให้เขาอะโอนอะไร
น้ำจิ้มของทางร้านเขามีให้มานะฮะแต่ว่า มันบ่แซ่บ มันบ่แซ่บ มันบ่คือเฮาเฮ็ดเองพี่น้อง
ป้าไทยบ้านคะ
อืมใครหอมน้ำหอมจังเลย จ่าเอ็มหรือเปล่าเนี่ย
หืม
เดินผ่านจ่าเอ็มน้ำหอม
อาบน้ำ
เลอ
สบู่มั้ง
เออเออเออ
อ๋อสบู่ทีพี
อ
อืมื
ม
โอ้หอมขนาดนี้เชียวเหรอ
หอม
เออ
ป้าไลฟ์สด
หอมมาได้ไกล
มาเอาก็ได้ค่ะพี่แอน
อืม
อืม
ว่าสั่งสบู่ เราก็โอเคก็ต้องส่งที่อยู่แล้ว เราก็ทอน
QR code มา
แล้วทีนี้ FC เขาก็พิมพ์มาไงป้า
ไม่ย่อยเลย
เขาพิมพ์ว่ารับโดยน้องหมิวแต่ป้าอ่านผิด
ไม่ได้ไลฟ์สดนานนะ อะไรท็อปแฟนก็มีเหรอ
ร้อย
ที่หนูเกือบได้สบู่อ่ะเข้าใจไหมตลก
อะไรนะ
ไลฟ์สดในไลฟ์สด
มาก
ท็อปแฟน
อืม
อืมใช่
ที่เขาคุยกับหนูว่าพี่เขาส่งแล้วนะ
เปลี่ยนไปเลย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ปีแล้วผมไม่ไลฟ์
เอาไปไว้นู่นเอามากองไว้ข้างหลัง
อ้าวยูทูบเราเป็นอะไรตรงนี้มันเปิดไม่ได้
ไม่เห็น
โอ้ย ลูกนี้ไม่โอนกดเงินมาดีกว่า
ทำไมอ่ะ
โอน ไม่มีแบงค์ย่อย ไม่มีตังทอน
ระบบโอน
เขาก็เลยรับโอน
ใช่
อืม
พี่เสือมีทอนไหมคะ
no
เสือก็ไม่มี
พี่ปู
เสือก็ไม่มี
เจ้าได้เอาโอนคือเก่าแล้ววันนี้
โอนของพี่ก็โอน
เอานี้เอาใส่ไว้นี่ วางไว้ก่อนมันจะเห็น
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าในไลน์ ค่ะ
ทั้งวันแล้วใส่สี
ทำอะไรจ้า
ทำสวยมาเหรอเนี่ย
ค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด ยกครกมาสิยกไหวไหมยกครกยกเสียมเอ้ยยกอะไรนะครกกับสากยกไหวไหม
วันบวงสรวงเหรอคะ
นี่ไง
อืม
วันบวงสรวงน่าจะไม่ใส่บาตร
ว้าว อันนี้คืออะไรคะ What is it?
ใช่ ค่ะเพราะว่า
เราไม่ใช้การปั่นนะเราจะใช้ตำเอานะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกปีจะแบบ
อันนี้คือของใครเหรอนี่
ฉันถามว่านี่คืออะไร
เป็นงานแล้วก็ไม่ได้ไหว้
ป้าที่บ้านเหรอ เตรียมไว้
ใช่ค่ะ
ไปดีกว่า
อยากจะหา
เวลาประมาณไหนคะหนูจะได้ถามป้าเพราะว่าปกติแล้วช่วงบวงสรวงอะค่ะจะไม่ได้
กะละโมกะละเมา
กระมังใส่หมูรวม
แก้บน
อ่ะนี่นะคะ FC
ใช่ค่ะ
เสือก็กำลังทำน้ำจิ้มนะคะ
ไม่มี ก่อนหน้านี้ก็มี
ค่ะ เนี่ยค่ะ
บอกน้องเฟิร์นยัง
เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปถึงบ้านเดี๋ยวบอก
อืม
จ้า น้องเฟิร์นก็ให้มากินแทนเนาะ
ใช่ค่ะหรือ ก่อน
เพราะวันนั้นเฟิร์นก็ไปช่วยจัดปลาน้ำปลาร้าอยู่
2 วัน
นะก็ให้มากินแทนแม่เลยน้องฟางไม่ได้กินนะคะ FC เพราะว่าลดหุ่น <laughs> เขาลดหุ่นเขาเลยไม่กิน
เสือก็ลดหุ่นนะ
ช่วงเย็น ใช่
แต่พอเป็นหมูกระทะนะจะเว้นวรรคไว้
หรือไม่ก็หลังก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเขาเคยอ้วนแล้วใส่กระโปรงนักเรียน
ก่อน
ที่มา
ตอนนี้ขาดไป 2 ตัวแล้ว
แก้บน ก็จุดธูปไหว้ก่อน
เขาใส่ตัวไม่ได้เลยต้องสั่งมาใหม่อีกเสือ
จุดธูปไหว้ก่อน
หืม
เขาต้องสั่งกระโปรงมาใหม่อีก
อ้าวเหรอ
มีรำ
ก็เลยบอกเอาไซส์ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างนี้
อืม
ค่ะ เพราะว่าวันนั้นมันจะทุกคนก็ไปยุ่งด้วยค่ะจะไม่ได้
อ่ะนี่นะ
ไอ้นี่ค่ะจะไม่มีแก้บน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคุณสมพรหลับโพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ